สร้างเรื่องราวภาพ แบบสมจริงระดับสูงภาพยนตร์และมีอารมณ์ลึกซึ้งถ่ายทอด วิกฤตความตึงเครียดทางทหารตามแนวชายแดนยออุกใหม่เมื่อแผนการเจรจาที่วางไว้แต่แรกพังทลายลงและแปรเปลี่ยนเป็นเสียงปืนที่ดังขึ้นอย่างฉับพลันณแนวหน้า เรื่องราวดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและดึงผู้ชมให้ดำ ดิ่งเข้าไปในเหตุการณ์ผสานแรงกดดันทางการเมืองอารมณ์ของมนุษยและความโกลา ของสงครามสมัยใหม่เข้าด้วยกัน ฉากหลังคือพื้นที่ชายแดนที่เป็นข้อพิพาทเต็มไปด้วยภูมิประเทศของอุคะ ซากโบราณสถานป่าทึบที่ราบสูงหินผา และเขตปลอดทหารแคบๆที่กำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรงบรรยากาศหนักอึ้งตั้งแต่วินาทีแรกเนี่ยท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆสีเทาหนาแน่นกดต่ำลงมาราวกับเตือนถึงความขัดแย้งที่กำลังจะปะทุหมอกยามเช้าก่อต่ออัวตามเนินเขาและผืนป่าบดบังหอเฝ้าระวังลวดหนามและด่านทหารตามแนวชายแดนดูราวกับมีชีวิตเงียบงันตึง งงเครียดและรอคอยบางสิ่งนกบินแตกตื่นก่อนที่มนุษย์จะรับรู้ถึงอันตรายสายลมพัดพาเสียงเครื่องยนต์จากระยะไกลสัญญาณวิทยุที่แตกพร่าและเสียงพูดคุยที่เร่งร้อนปะปนกันไป เรื่องราวเริ่มต้นด้วยการเตรียมการเจรจานายทหารนอาการทูตและผู้สังเกตการรวมตัวกันในศูนย์ปฏิบัติการชั่วคราว บริเวณชายแดน โครงสร้างถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งด่วนวนจากแท่งคอนกรีตกระสอบทรายเต้น และยานพาหนะสื่อสารธงชาติสะบัดแรงท่ามกลางลมแรงเป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยทอี้เปราะบาง ภายในเต็นท์เจรจาโต๊ะยาวถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ไมโครโฟนถูกทดสอบเอกสารกองเรียงอย่างเรียบร้อยโอยแผนที่ปกคลุมผนัง แสดงเส้นเขตแดนที่เป็นข้อพิพาทการเคลื่อนกำลังพลและพื้นที่ยุทธศาสตร์ แสงไฟเย็นชาและแข็งกระดองอ้างทอดเงาคมบนใบหน้าที่อ่อนล้าสีหน้า และแววตาเผยความจริงที่ไม่ถูกพูดออกมา นักการทูตดูสุขุมแต่แฝงด้วยความอึ้งเครียดดวงตาสะท้อนความไม่แน่ใจและความเหนื่อยล้า ผู้บังคับบัญชาทางทหารยืนตัวตรงมือประสานด้านหลังสายตากวาดมองอุกการเคลื่อนไหวอย่างระแวดระวัง ทหารด้านนอกอยู่ในท่าป้องกันนิ้ววางใกล้ไกปืน หมวกนิรภัยรัดแน่นอน ลมหายใจปรากฏเป็นไอในอากาศเย็นยานเกราะ จอดเดินเครื่องอยู่ใกล้ๆเสียงสั่นต่ำคล้ายสัตว์ร้ายที่ถูกกักไว้โดนลาดตระเวนลอยอูเหนือศีรษะ ไฟกระพริบตัดผ่านหมอกหนาความตึงเครียดค่อยๆทวีขึ้นวิทยุสื่อสารส่งเสียงรายงานที่ขาดหายเกี่ยวกับการเคลื่อนกำลังที่ผิดพลาด สัญญาณที่ถูกตีความผิดและการพบเห็นที่ยังไม่ยืนยันหน่วยลาดตระเวนกลอยอุ่มหนึ่งขยับล้ำเส้นที่มองไม่เห็น เสียงตะโกนเตือนดังก้องไปทั่วหุบเขาอาวุธถูกยกขึ้นแต่ปลายนิ้วยังหลับเลเวลาเหมือนยืดออกอย่างผิดปกติ ภาพระยะใกล้จับมือที่สั่นหายใจทีและสายตาที่สลับไปมาระหว่างผู้บังคับบัญชาและไอคุกคามฝั่งตรงข้ามแล้วช่วงเวลานั้นก็มาถึงเสียงแตกดังแหลมเพียงครั้งเดียวเนี่ย ทำลายความเงียบไม่ชัดเจนว่าอิดจากอุบัติเหตุหรือความตั้งใจ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทันที เสียงปืนระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงและฉับพลันก้องสะท้อนออนไปทั่วภูมิประเทศการเจรจาพังทลายลงในเสี้ยววินาทีเก้าอี้ล้ม เอกสารกระจัดกระจายลงบนพื้นดินนักการทูตถูกเลยงอพยพ เสียงสัญญาณเตือนดังระงมทหารพุ่ง เข้าหาที่กำบังหลังแนวกระสอบทรายและคอนกรีต ระเบิดควันทำงานปล่อยกลุ่มควันอันสีขาวหนาทึบ ปิดบังทัศนวิสัยและเพิ่มความโกลาหล ฉากเปลี่ยนอย่างรวดเร็วสู่การปะทะเต็มรูปแบบตามแนวชายแดนกระสอบอุ่นอัตโนมัติแลบแสงผ่านม่านหมอกกระสุนสองวิถีขีด เส้นเรืองแสงกลางอากาศ เสียงคำสั่งตะโกนแข่งกับเสียงปืน และแรงระเบิดอิด มุมกล้องเคลื่อนไหวอย่างมีพลัง สลับระหว่างภาพมุมสูง ที่เผยให้เห็นขนาดของการสู้รบ และภาพสั่นไหวระยะไกล ที่พาผู้ชมเข้าไปอยู่ท่ามกลางทหารแนวหน้า กระสุนปืนใหญ่กระแทกพื้นดินจนสั่นสะเทือนดินหินและเศษซาก ปลิวว่อนคลื่นแรงระเบิดแผ่กระจาย ผ่านสิ่งปลูกสร้างใกล้เคียง ต้นไม้แตกหักซากโบราณสถานพังทลาย ภายใต้ไฟสงครามสมัยใหม่ เป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์ที่ถูกทำลาย ด้วยความรุนแรงร่วมสมัย ควันพวย พุ่งเป็นเสาสูง บดบังท้องฟ้าจนแสงอันจางหายกลายเป็นหมอกสีเทาส้มจากฝุ่นและไฟ อารมณ์ของมนุษย์ยังคงเป็นศูนย์กลางของความโกลาหลทหารตอบสนองตามสัญชาตญาณ ความกลัวเกร็งแน่นบนใบหน้า อะดรีนาลีนขับเคลื่อนร่างกาย ความสับสนว่าผ่านสายตาทหารหนุ่มคนหนึ่งชะงักเพียงเสี้ยวโยวินาทีก่อนลั่นไกเสียงหัวใจดังในหู ผู้บังคับบัญชาผู้มากประสบการณ์ ตะโกนสั่งการอย่างสุขุม ปิดบังความห่วงใยต่อกำลังอ่างพล แพทย์สนามลากผู้บาดเจ็บออกจากแนวไฟ มือเปื้อนเลือดใบหน้าเคร่งเครียดและมุ่งมั่น พลเรือนที่ติดอยู่ในพื้นที่ วิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนก อุ้มเด็กฝ่าภูมิประเทศขรุขระท่ามกลาง เสียงระเบิดด้านหลัง เรื่องราว ขยายออกไปนอกสนามรบสู่เมืองและหมู่บ้านใกล้เคียง หน้าต่างสั่นจากแรงระเบิดไกลๆควันลอย ขึ้นบนขอบฟ้าเป็นสัญญาณเตือน การออกอากาศฉุกเฉินขัดจังหวะ ชีวิตประจำวัน เสียงไซเรน ดังไม่หยุด ครอบครัว รวบรวมของจำเป็น ไม่แน่ใจว่าจะหลบภัยหรืออพยพความล้มเหลวของการทูตแผ่ขยาย กระทบผู้คนที่อยู่ห่างไกลจากชายแดนเนี่ยโทนภาพยังคงสมจริงและเป็นภาพยนตร์แสงปากกระบอกอื่นสว่างว่าบนใบหน้าเพียงชั่วขณะ ฝุ่นและเถ้าถ่านเกาะผิวหนัง และเครื่องแบบเหงื่อปะปนกับคราบเลือดอดและดินเลนกล้องจับเศษ ซากควันและความชื้น เพิ่มความรู้สึกอยู่ในเหตุการณ์ ระยะชัดลึกเปลี่ยนไปเน้นรายละเอียดเฉิด อิงสัญลักษณ์ หมวกนิรภัยที่ตกอยู่เนี่ยวิทยุแตกพร่าที่ส่งเสียงซ่า และเอกสารการเจรจาที่ถูกเหยียบย่ำในโคลน เทคโนโลยีทหารสมัยใหม่ ปรากฏชัดขึ้น ยานเกราะเคลื่อนที่อย่างระมัดระวังผ่าควันหนา ทหารประสานงานผ่านชุดหูฟังและจอแสดงผลดิจิตอลโดรนถ่ายทอดภาพจากมุมสูง แต่สัญญาณเนี่ยเริ่มขาดหายจากการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ เสียงเครื่องบินเจ็ดคำรามอยอู้ไกลๆแม้ไม่ปรากฏตัว ก็เพิ่มแรงกดดันโดยไร้ข้อยุติ ช่วงเวลาแห่งความเงียบแทรกอยู่ท่ามกลางความรุนแรงช่วงหยอยอุดชั่วครู่เปิดโอกาสให้รับรู้ถึงความสูญเสีย กล้องค้างอยู่ที่โต๊ะเจรจา ซึ่งเต็มไปด้วยรอยกระสุนธงที่ขาดเวียนนอนอยู่บนพื้นเปื้อนและถูกเหยียบย่ำควันลอย เอื่อยผ่านโครงสร้างที่พังทลายเสียงปืนไกลๆค่อยๆจะหาลง วัวขณะการสู้รบกลับมารุนแรงอีกครั้ง แนวป้องกันนะครับถูกยึดและแย่งคืน การสื่อสารสะดุดคำสั่งขัดแย้ง การควบคุมเรืออมสูญสลาย แผนเดิม การพูดคุยการประนีประนอมสันติภาพ ดูห่างไกลและไม่จริง ชายแดนกลายเป็นดินแดนไร้ผู้ครอบครองที่ปกครองด้วยการเอาชีวิตรอดมากกว่าการทูต เรื่องราวจบลง โดยไร้ข้อสรุปค่ำคืนปกคลุมพื้นที่ไฟลุกไหม้ทั่วภูมิประเทศ ส่องแสงกระพริบบนทหารที่อ่อนล้าและผืนดินที่ถูกทำลาย กระสุนสองวิถียังพุ่งผ่านความมืดเป็นระยะแพทยยังคงทำงานใต้แสงไฟคาดศีรษะที่ใดสักแห่ง การพูดถึงการเจรจาใหม่อาจเริ่มขึ้น แต่ความไว้วางใจได้แตกสลายไปและว่า ภาพสุดท้ายเต็มไปด้วยสัญลักษณ์และความหลอนชายแดนยามค่ำคืนสว่าง ด้วยซากไฟและไฟฉุกเฉิน เต็นท์เจรจาถูกทำลายหรอถูกทิ้งร้าง จุดประสงค์มันถูกลบเลือนด้วยความรุนแรงกล้องค่อยๆ ถอยออก เผยความกว้างใหญ่ของผืนแผ่นดิน และความเล็กน้อยของการตัดสินใจของมนุษย์บรรยากาศหม่นเคร่งขรึมและหนักอึ้งสะท้อนให้เห็นว่าแผนสันติภาพที่เคยมี กลับกลายเป็นเสียงปืนที่ชายแดน และทิ้งผลกระทบที่ก้องกังวานไกลเกินกว่าช่วงเวลานั้นเพียงชั่วคราว